5 4 3 2 1 action สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมซาลาอุดดีน ทิมะเสนครับ
อ๋อครับได้ข่าวว่าบางมีโรคประจำตัวแล้วก็กินฮับบะตุสซาดะแล้วโอเคใช่ไหม
มีครับ อัลฮัมดุลิลลาห์เลยครับ
บางกินไปกี่เม็ดอ่ะ
กินวันละ 8
8 เม็ด มาชาอัลลอฮ์ ฮับขายดีเลย แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็คอเลสเตอรอลก็ลงนะครับจาก
อ๋อคอเลสเตอรอลลงเลยทันทีไหม
300 ก็เหลือ200 กว่า
มีหลักฐานไหมเนี่ยโมเมเปล่า
หลักฐานมีก็ไปที่โรงพยาบาล
มีใช่ป่ะ จากที่โรงพยาบาลเนี่ย
แต่ไปที่โรงพยาบาลเขาก็มีอยู่แล้วตอนตรวจ
อ๋อภรรยาเป็นพยาบาล ใช่ไหม <laughs> โอเค
เจาะลึกเจาะลึกเนาะ
โอเค แล้วเป็นไงมันลดยังไงนะ มันลดยังไงนะ
ก็กินวันละ8ก็คือเช้า4ใช่ไหม
เช้าสี่ห้า
กินฮับ2แล้วก็กินบารากาไซตูน2
อ่า อ่า
ก็แล้วก็ก่อนนอนก็อีก4
อ๋อโอ้โห
ก็ทั้งหมด 8ก็คืออย่างละ2
ครับ บางจะโดบไปไหนเนี่ย
ก็แค่เดือนเดียว
อ๋อโอเคเดือนเดียวไขมันในเส้นเลือดลดเลยใช่ไหม
เกือบ 180
เหลือ180จาก
ไม่ใช่ลงไป80
อ๋อลงไป80เหลือ100เดียว
เหลือ100กว่า
เหลือ100กว่าอ๋อคือเกณฑ์มันเท่าไหร่
เกณฑ์มันไม่ควรเกิน220
ไม่ควรเกิน220 นะ
ซัดเข้าไปเกือบ300
อ๋อ <laughs> สมควรแล้วโอเคครับยาซากัลลอฮุกอรันครับไซกุม
ครับอามี